PM 2.5 <laughs> รู้สึกว่าตอนนี้ขี้ฝุ่น PM 2.5 จะเป็นขวัญใจของประชาชนไปซะแล้ว <laughs> เราไม่ควรจะกลัวอะไรทั้งสิ้น อะไรจะเข้ามาในชีวิตนี้เราก็ปล่อยให้มันเข้ามานะฮะ เราก็รับมือกับมันไปเป็นช็อตช็อตนะฮะ อย่างการรับมือกับฝุ่น PM 2.5 นี่มันก็มี2ส่วนนะ ส่วนแรกเราจะเอาตัวรอดเฉพาะหน้ายังไงในช่วงที่มันมาเยอะๆ ส่วนที่2เราจะช่วยกัน ลด จำนวนฝุ่นนี้ได้ยังไงใช่ไหมฮะ การเอาตัวรอดเฉพาะหน้าก็มี2วิธีหนึ่งก็คือ หลบอยู่ในบ้าน <laughs> เพราะว่ามลภาวะทางอากาศเนี่ยอย่าลืมว่าชีวิตงานวิจัยการใช้ชีวิตของผู้คนที่อยู่อาศัยในเมืองและก็รอบๆเมือง 95% เขาอยู่ในอาคาร เพราะฉะนั้นเวลาในทางการแพทย์เวลาจะจัดการมลภาวะทางอากาศเราจะสนใจภายในอาคารมากที่สุดเปอร์เซ็นต์ของเวลาในชีวิตเขาไม่อยู่ในบ้านก็ไปอยู่ในสถานที่ทำงานเวลาอยู่ในอาคารมันไม่ค่อยมีปัญหาเพราะในอาคารมันมีเครื่องปรับอากาศบ้างมีเครื่องกรองอากาศบ้างมันก็จะมีปัญหาแต่เวลาที่เราออกไปอยู่นอกอาคาร ซึ่งบางอาชีพ อย่างผมเนี่ย <laughs> ผมทำงานอดิเรกขุดดินทำเกษตรชีวิตผมต้องอยู่นอกอาคาร ภรรยาหมอสมบูรณ์เนี่ยเขาต้องอยู่ในบ้านปิดหน้าต่าง <laughs> ปิดประตูเปิดเครื่องผมไม่ผมไปขุดดิน <laughs> ผมอยู่ไม่ได้เราอยู่ในบ้านไม่ผมทำอะไร <laughs> ทีนี้ถ้าเราต้องออกไปนอกอาคารทำไงมันก็มีทางเลือกอยู่2ทางนะทางที่1ก็คือใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลซึ่งก็คือหน้ากากใช่ไหมฮะที่2ก็คือไม่ต้องทำอะไรก็อาซาอย่างนั้นแหละทีนี้พูดถึงการใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลหรือหน้ากาก คนเข้าใจผิดนะอันนี้พูดไปไม่รู้ดีป่ะ <laughs> มันเป็นความจริงทางวิทยาศาสตร์พูดซะหน่อยก็ดีนะ ว่าหน้ากากที่เราผูกกันเหมือนสมัยที่เป็นโควิดคนเขาผูกกันเต็มเมืองเนี่ยเรียกว่า surgical mask นะ เป็นหน้ากากที่ออกแบบมาสำหรับให้หมอผ่าตัดใช้มันออกแบบมาป้องกันน้ำลายกระเด็นเลือดกระเด็นใส่หน้าเรานะฝอยละอองที่เป็นของเหลว ถ้าเป็นฝอยละอองป้องกันไม่ให้มันกระเด็นเข้ามาถึงปากถึงจมูกของเราไอ้นั่นคือหน้าที่ของหน้ากากชนิดนี้นะฮะ หน้ากากชนิดนี้มันป้องกันฝุ่น PM 2.5 เอาเป็นว่าแทบไม่ได้เอางี้แล้วกันนะจะว่าไม่ได้เลยมันก็ไม่ใช่มันป้องกันได้น้อยมากนะไม่มีนัยยะสำคัญนะเพราะมันมีรูเข้าเยอะแยะเวลาที่เราใส่หน้ากาก surgical mask เข้าทางนี้เข้าทางนี้เข้าทางนี้เข้าตรงๆผ่านผ้าซึ่งมันขนาดรูมันใหญ่เกินกว่าที่จะดักฝุ่น PM 2.5 แต่มันต้องเป็นหน้ากากเขาเรียกว่า N95 respirator นะก็คือหน้ากากทรงเป็นแบบ หน้ากากหมู ซึ่งหน้ากากแบบนี้ถ้าเราไม่เดินเหินเร็วๆไม่ออกกำลังกายก็พอได้นะแล้วก็หายใจช้าๆลึกๆได้ แต่พอออกกำลังกายแล้วหายใจออกมันออกไม่ทันนะเพราะว่า เนื้อของหน้ากากมันมีความละเอียด เพราะฉะนั้นเขาจะต้องทำท่อเอาลมหายใจออกนะ เป็นเหมือนกับ เวลาที่เขาไปพ่นยาหรือว่าดูในหนังเวลาที่สงครามเชื้อโรค คือ หายใจผ่านผ้าแล้วก็หายใจออกผ่านท่อเล็ก ๆ ที่เขาทำไว้ แต่ลมจะเข้าทางท่อไม่ได้มันจะออกทางเดียว วิธีนี้เราก็ออกกำลังกายได้นะ ทั้งหมดนี้เรียกว่า N95 respirator นะ เป็นหน้ากากที่ ป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้นะ